ไหนไหนอีก กางเกงแดงเกงแดง เป็นไง ดูภาพ อย่างสวยครับทุกคน ไอ้ชาร์ดหัวแตก ด้านหลังหนึ่ง โอ้โอ้ น่ะ CEO เรียกแล้วนะครับ ถ้าซื้อคอมกับไลน์ปอนนะครับ โปรเดือนธันวานี้นะครับ ก็จะแถมแมวตัวนี้ไปด้วยเลยนะครับ มูลค่า10,000กว่าบาทนะครับ แถมไปให้ฟรีๆเลยนะครับ สวัสดีครับ พบกับแอปป๊อกจัดสเปคคอมกันนะครับ ห่างหายกันนานเลยนะครับ กับคลิปจัดสเปคคอมแบบนี้นะ วันนี้แอดป๊อกก็จะพามาจัดสเปคในงบประมาณ 19,000นะครับ ที่สามารถเล่นเกมลื่นทุกเกมเลยนะครับ สามารถปรับกราฟิกในระดับ High ถึง Extreme ได้เลยนะครับ วันนี้แอดป๊อกก็มีเกมมาทดสอบยอดนิยมให้ได้ดูกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็น PUBG Call of Duty Warzone หรือจะเป็น FiveM นะครับบอกเลยว่าเล่นลื่นๆผม frame rate เนี่ยโอ้โหเป็นร้อยเลยนะครับเอาละเดี๋ยวเราจะพามาดูสเปคคอมวันนี้กันดีกว่าผมในส่วนของ CPU จะใช้เป็นตัว Ryzen 5 5500 นะครับมี 6 core 12 thread core และ thread เทียบเท่ากับ Intel Core i5 เลยนะครับแต่ในเรื่องในการปั่น frame rate เนี่ย frame rate i5 1240F จะสูงกว่านะครับ ถ้าใครมีงบก็เชียร์ไปทาง i5 72 ไปเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้า เทียบกันกับ frame rate นะครับ ตัวเนี้ยจะเทียบเท่ากับประมาณ i3 72 นะผม 1210F แต่ตัวเนี้ยข้อได้เปรียบก็คือ core และ thread จะเยอะกว่าตัว i3 นั่นเองนะครับ ถ้าใครที่เน้นเล่นเกมด้วยทำงานตัดต่อทำงาน render ด้วยตัวเนี้ยจะคุ้มกว่า แต่ถ้าใครเน้นปั่น frame rate เลยตัว i5 ก็จะคุ้มกว่านะครับ แต่ก็ต้องเพิ่มงบอีก 2-3,000 นะครับ เพราะว่าต้องเปลี่ยน CPU เปลี่ยนเมนบอร์ดนะครับ เพราะว่าเมนบอร์ดมันใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ CPU Intel กับ AMD นะครับ ถือว่าเป็นเซ็ตสุดคุ้มเลย เอาละต่อมาเมนบอร์ดก็จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ A520M นะครับ มาตรฐานเลยสามารถใส่ M.2 ได้นะครับ ใส่แรมได้ 2 สล็อต ในอนาคตถ้าเราอยากจะอัปเกรดเป็นตัว Ryzen 7 ก็ยังไม่แนะนำนะครับ ถ้าจะอัปเกรดเป็นตัว Ryzen 7 หรือว่า ต้องการการใช้ CPU เวลาโหลดหนักๆ ก็แนะนำให้เปลี่ยนเมนบอร์ดไปด้วยนะครับ ต่อมาในส่วนของการ์ดจอผมการ์ดจอก็เป็นตัว RX 6600 นะครับ8 กิกตัวเนี้ยถ้าเทียบเท่ากับการ์ดจอค่ายเขียวนะครับ ก็จะอยู่ RTX 3060 ตัว 12 กิกความแรงเนี่ยสูสีดูดีกันเลยนะครับ แต่จะได้ราคาที่ถูกกว่าหลายพันเลยนะครับ ก็ได้ความคุ้มค่าเยอะมากๆเลยนะครับ ในเรื่องของพลังดิบบอกเลยว่าไม่แพ้กันเลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้เทคโนโลยีอย่าง DLSS นะครับ ปั่น frame rate แล้วก็ยังคงคุณภาพภาพที่ยังสวยงามอยู่ก็ต้องเชียร์ไปทาง RTX 3060 ตัว 12 กิกนะครับ แต่ถ้าใครมีงบที่จำกัดจริงๆ ก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับ แอดป๊อกขายไปมากหลายร้อยใบแล้วนะครับ แทบจะไม่เจอปัญหาลูกค้า happy ทุกคนเนาะต่อมาในส่วนของแรมคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะเป็นแรมมาตรฐาน 16 กิกนะครับ เพียงพอต่อการเอาไปใช้งาน เพียงพอต่อการเอาไปเล่นเกมเล่นเกมลื่นไหลนะครับ หรือว่าจะเปิดหน้าจอหลายหน้าจอเล่นเกมไปด้วยเปิดโปรแกรมอย่างอื่นไปด้วยฟังเพลงเปิด YouTube ก็สามารถทำได้อย่างสบายๆเลย ในส่วนของการเก็บข้อมูลนะครับ ก็เป็นความจุแนะนำนะครับ 512 กิกเพราะว่าเกมทุกวันนี้ใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม GTA เนี่ยก็ไป 100 กิกแล้วนะครับ Call of Duty เนี่ยก็เกือบ 100 กิก PUBG ก็ 34 30 50 กิกไปแล้วนะครับ จะได้ลงเกมได้เยอะเก็บไฟล์ได้เยอะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเปลี่ยน SSD ใหม่นะครับ เพราะว่าถ้าเมนบอร์ดที่ใส่ M.2 ได้แค่1สล็อตเนี่ย เวลาเราเปลี่ยนใหม่มันก็ต้องลง Windows ใหม่นะครับ หรือว่าอีกทางนึงก็ซื้อเป็น SSD แบบ SATA ก็ได้ แต่มันก็ต้องรื้อคอมเสียบสายไฟต่างๆนั่นนู่นนี่มันก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ ก็แนะนำให้เผื่อความจุไปเลยครับ500กิกขึ้นไปนะครับ ในส่วนของ power supply ก็เป็นตัว power supply ตัวเริ่มต้น 600 วัตต์นะครับ ก็เพียงพอต่อการจ่ายไฟให้เครื่องคอมที่มาจัดสเปคคอมในวันนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเคส IT Sonar Vampire นะครับ ก็เป็นเคสที่สวยงามนะครับ สามารถ sync ไฟได้ทั้งระบบเลยปรับโหมดไฟได้ เป็นเคสยอดนิยมของร้าน adpok เลยนะครับ มีทั้งสีดำแล้วก็สีขาว อนาคตก็สามารถติดตั้งชุดน้ำได้เช่นกันนะครับ ถ้าใครไม่ชอบสีไฟต่างๆเนี่ยเราก็สามารถกดค้างไว้ปิดไฟก็ได้นะครับ ในกรณีที่แบบเอ้ยเพื่อนๆอยาก ปิดไฟสามารถทำได้ กดค้างไว้ปุ๊บมันก็จะไฟดับแบบนี้นะครับ ตัวเคสเนี่ยจะแถมพัดลมมาให้ถึง 3 ตัวเลยนะครับ ด้านบน 2 ด้านหลัง 1 โอ้โอ้ CEO เรียกแล้วนะครับ ถ้าซื้อคอมกับร้านปอนนะนี่มาแล้วครับ ตัวช่วยขายคอมหรือว่าตัวป่วนนั่นเองนะครับ ถ้าซื้อคอมกับร้านปอนนะครับ โปรเดือนธันวานี้นะครับ ก็จะแถมแมวตัวนี้ไปด้วยเลยนะครับ มูลค่า10,000กว่าบาทนะครับ แถมไปให้ฟรีๆเลยนะครับ แถมขนแมวนะ และถ้าใครจะให้ adpok ลง Windows 10 หรือว่า Windows 10 N เนี่ย แจ้งได้เลยนะครับ อยากฝากโหลดเกมอะไรบอกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น FiveM PUBG Valo อะไรพวกเนี้ยบอกได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเกมที่เสียตังค์เนี่ย เพื่อนๆต้องซื้อเกมนะครับ ถึงจะเล่นได้ตัวไฟล์เกมเนี่ย adpok โหลดให้ได้อยู่นะครับ เว้นแต่ว่า adpok ไม่มีเกมนั้น adpok ก็จะโหลดไม่ได้นะครับ เพราะว่า adpok ติดตั้งแต่เกมแท้นั่นเองนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รับบัตรเครดิตออกใบกำกับภาษีได้นะครับ ถ้าสนใจทักเพจหรือว่าจะทักไลน์มาเลยก็ได้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องเลยครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะเลยนะ ก็มาแกะตอนประกอบพร้อมๆกันกับเพื่อนๆเลยนะครับ ของใหม่มือหนึ่งนะครับ ไม่มียัดไส้นะครับ โอ๊ยหนัก ตก เลยนะ ช่วงนี้อากาศหนาวรู้สึกมือไม้แข็งไปหมดเลยนะครับ อ่ะ CPU ครับ Ryzen 5 5500 นะครับ ของแท้แน่นอน ไม่มีภาษาจีนนะครับ อ่ะ นี่ก็เป็น stock cooler ธรรมดานะครับ เป็น CPU fan cooler นะครับ เอามันแกะมองได้ดิ นี่แกะงี้ครับ เขาก็จะแปะซิลิโคนมาให้เราแล้วนะทุกคน เห็นไหมซิลิโคนแปะมาให้แล้วเราไม่ต้องหยอด ต่อมามาดูส่วนของเมนบอร์ดกันบ้างครับเมนบอร์ดก็จะเป็นรุ่นใหม่เลย A520M นะครับรองรับใส่ CPU AMD Ryzen 5000 Series นะครับโดยที่เราไม่ต้องอัปเดต BIOS เลยนี่ตัวนี้ก็รองรับฟังก์ชันพื้นฐานต่างๆนะครับก็ใส่ M.2 ได้นะครับนอกนั้นก็ใส่ CPU RAM อะไรได้ปกติครับ แกะครับ นะ ปั๊บ ร้าน adpok ก็ มีบริการลง Windows ลงเกมให้พร้อมใช้เลยนะครับสามารถเลือก Windows ได้จะเอา Windows 10 หรือว่า Windows 11 ได้หมดเลยฝากลงเกมลงโปรแกรมได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสาย SATA นะครับหลายคนซื้อคอมกับ adpok ไปแล้วถามว่าสายนี้มันคือสายอะไรสายนี้คือสายที่ใส่ SSD Hard Disk นั่นเองนะครับแต่ถ้าใช้ M.2 สายนี้ก็ไม่ได้ใช้เนี่ยเขาก็จะ มีน็อต M.2 มาให้ เปิดออกมาแล้วนี้ ก็จะเจอเมนบอร์ดนะครับ ออกมาฟ้า นี่ ใส่ CPU ใส่แรม M.2 ใส่การ์ดจอนะครับตรงนี้ นี่ก็เป็นเมนบอร์ดตัวเริ่มต้นนะครับประหยัดงบต่อมาแล้วก็จะมาติดตั้ง CPU นะครับแล้วก็กดคันโยกแบบนี้เลยกดแล้วก็ดึงคล้ายๆของ Intel เลยนะครับกดนี่แล้วก็ดันมาทางนี้ดันอย่างนี้นะครับให้มันออกจากสลักแล้วก็ ยกขึ้นมา ทีนี้ เราก็ เอา CPU ออกมานะครับปั๊บ นี่ CPU AMD เราต้องดูดีๆนะครับเพราะมันจะเป็นขาแบบนี้นะเห็นไหมเพราะว่าถ้ามันหักขึ้นมานี่ได้ซื้อใหม่เลยนะครับแต่ถ้ามันงอมันพอดัดได้อยู่ แล้วก็ดูสัญลักษณ์สามเหลี่ยมตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีสามเหลี่ยมเล็กๆอยู่แล้วก็หันสัญลักษณ์สามเหลี่ยมให้ตรงกัน แล้วเราก็วางลงไปเลย นี่ วาง เราขยับดู ลงล็อกเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็งับสลักลงมา ปึ๊บนี่ต่อมานะครับเราจะติดตั้งซิงค์ระบายความร้อน CPU เราจะติดตั้งไปเลยเหมือน Intel ไม่ได้นะครับเราต้องขันน็อตตัวนี้ออกก่อน แล้วก็ออกปึ๊บ ปึ๊บนี่บางคนเวลาสั่งคอมก็จะเห็นในสองอันนี้นะครับอยู่ในกล่องแล้วก็จะสงสัยว่าอันนี้มันคืออะไรอันนี้มันเอาไว้ยึดซิงค์นะครับซิงค์ที่ต้องการสลักอันนี้นะครับเพราะว่ามันจะมีแบบเกี่ยวซ้ายเกี่ยวขวานะแต่ซิงค์ของ AMD นะครับมันจะไม่เอามาเกี่ยวมันก็เลยต้องถอดออกเพราะว่า ซิงค์ของ AMD เนี่ยมันต้องใช้น็อตขันนะครับแล้วก็ ดูน็อตนะครับแล้วก็วาง น็อต ให้ตรงรูนะครับ วางให้ตรงรู แล้วก็กดนิดนึง ทีนี้ เราก็ ขันนับ1 2เราจะไปขันฝั่งใดฝั่งหนึ่งเพราะว่าถ้าขันฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะยกจนเกินไปพอยกจนเกินไปปุ๊บ น็อตมันจะไม่ถึงกันแล้วมันจะขันไม่ได้นะครับ แล้วก็ขันนับ1 2ก็พอ1 2 3 1 2 3พอเราแน่ใจแล้วว่ามันยึดกัน2ฝั่งกันแล้วเราก็ขันยาวๆได้เลย ขันตึงๆมือก็พอนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเราก็นับ1 2ต่อมาเราก็ ขันฝั่งนี้ยาวเลยเพราะว่าฝั่งนั้นมันลงแล้ว ต่อมาเราก็เอาสายไฟเลี้ยงพัดลมนะครับ เสียบตรงนี้ที่เขียนว่า CPU fan 1เราก็ดูสลัก เราก็เสียบลงไป ปึ๊บแบบนี้ก็เป็นอันเสร็จ แล้วเราก็เอาสายนะครับแอบๆไว้ตรงนี้มันจะได้ ดูไม่เกะกะ นี่เห็นไหมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทีนี้เราก็จะมาติดตั้งแรมคอมพิวเตอร์นะเราก็ปลดสลักรอตึ๊ด ตึ๊ดตรงนี้ปลดไม่ได้มันจะเป็น fix ไว้นะครับปลดแค่ ข้างบนต่อมาเราก็จะมาติดตั้งแรมนะครับนี่ก็จะเป็นแรม Apacer Panther DDR4 ผมสีดำทองสวยงามดุดันมากๆแกะออกมา ฟึบ นี่เป็นไง สวยงามดุดัน นี่ครับออกมาแล้วเป็นไง เห็นไหมดู สวยมากๆเลยนะครับหรูหราสีดำตัดทองโคตรเท่ อ่ะทีนี้เราก็จะมาติดตั้งนะครับเราก็ดูสลักตรงนี้ นะแล้วก็ สลักตรงนี้นะครับดูให้มัน ตรงกันแค่นั้นเองติดตั้งแรมไม่ยาก แล้วก็ วางลงไป จึ๊บนี่ นี่ โอเคแล้วก็เช็คลงล็อกเรียบร้อยแล้วหรือยังเรียบร้อยแล้วก็ เสร็จนะครับติดตั้งแรม ต่อมาเราจะมาติดตั้ง M.2 กันนะครับตัวนี้ก็ความจุ512 กิกเลยลงเกมได้หลายเกมเก็บไฟล์ได้ เยอะๆเลยนะครับตัวนี้เป็น PCIe 3.0 นะครับผม Gen 3 X4 โหลดไฟล์ขนาดใหญ่ได้รวดเร็วมากๆเลยโยกย้ายไฟล์ขนาดใหญ่ก็ได้รวดเร็วเช่นกัน ปึ๊บ แกะออกมา เบิกของใหม่แกะกล่องทุกชิ้นนะครับแน่นอนว่าลูกค้าที่สั่งคอมกับ adpok ไปเนี่ยได้ของใหม่มือหนึ่งทุกคนนะครับประกันเต็ม 1-10 ปีขึ้นอยู่กับตัวอุปกรณ์ ปึ๊บ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วิธีตั้ง M2 ครับผมไม่ยาก นี่ ตัวเมนบอร์ดเขาก็จะเขียนไว้แล้วว่า Ultra M2 นะแล้วก็เสียบเข้าไปเลยแบบนี้ ปึ๊บนี่มันก็จะมีตรงที่ใส่น็อตตรงนี้เล็กๆนะครับแล้วก็เอาน็อตที่อยู่ในกล่องเมนบอร์ดเนี่ยเอามาขันใส่ตรงเนี้ยนะครับแค่นั้นเองเสร็จต่อมาเราก็จะมาแกะการ์ดจอออกจากกล่องนะเพื่อที่จะมาเตรียมประกอบคอมไว้เลยแล้วกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดจอของ ASUS Dual นะครับจะเป็นการ์ดจอ8 GB PCIe 4.0 นะครับรองรับ หน้าจอความละเอียด Full HD กำลังดีเลยนะครับถามว่า 2K เล่นได้ไหม 2K ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับขึ้นอยู่กับเกมด้วยเกมไหนกินสเปคการ์ดจอเยอะก็อาจจะไม่ลื่นนะครับแต่ถ้าแนะนำใช้กับจอ Full HD จะได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับ นี่หน้าตาก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ ปุ๊บ ครับ มาแล้ว นี่ครับโอ้ ใหญ่กำลังดีเลยนะครับ เต็มไม้เต็มมือ นี่สองพัดลม เบลเลอร์เบลเลอร์ นี่ครับต่อไฟเลี้ยง8 pin 1หัวมี heat pipe น่าจะประมาณ4เส้นนะครับ ด้านหลังมี backplate ก่อนใช้งานนะครับเราก็เอาพลาสติกออกด้วยไหมครับไม่งั้นมันจะ อมความร้อนนะครับแกะออกเลย แม้เขาก็บอกเห็นไหม remove ก่อนใช้เห็นไหมครับ ต้องแกะออกนะ เดี๋ยวมันจะระบายความร้อนได้ไม่ดี โอเค ประมาณนี้ เยอะเลยเยอะเลย นี่ครับต่อหน้าจอได้4หน้าจอนะครับ ช่องระบายความร้อนก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับตรงนี้1ตรงนี้1ตรงนี้1คือรอบทางนะ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะเอา เมนบอร์ด power supply ใส่เข้าไปในเคสครับเอาละ adpok ก็ได้ทำการใส่เมนบอร์ดเสียบสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าสรุปเสียบสายอะไรไปทั้งหมดบ้างนะครับด้านบนตัวนี้ก็จะเป็นสายไฟเลี้ยง CPU นะครับตัวเมนบอร์ดเนี่ยมันจะมีให้เสียบ4 pin นะครับแต่ตัว power supply มันมีมาให้8 pin เลยถามว่ามันเสียบด้วยกันได้ไหมได้ครับแล้วก็เสียบเท่าที่มันมีสมมุติสายไฟเลี้ยง CPU มันมีแค่8มันมีแค่4 pin แล้วก็เอาสายไฟที่มาจากตัว power supply เราก็เสียบ4 pin ดูสลักให้ตรงกันก็เสียบได้เลยนะครับ ต่อมาจุดนี้นั่นคือสายไฟเลี้ยงเมนบอร์ดแล้วก็เสียบปกติ ตัวนี้ก็เป็นสายไฟ 3.0 แล้วก็เสียบตรงนี้ครับส่วนนี้เป็นสาย front panel ต่างๆนะครับพวก สวิตช์เปิดเครื่องครับผมไฟ LED เครื่องแล้วก็เสียบตรงนี้นะต่อมาตรงนี้ก็เป็น USB หน้าเคสตัวนี้ก็เป็นสาย Audio Jack หน้าเคสครับพร้อมการเก็บสายไฟเคลียร์สายไฟให้ อย่างดีเลยนะครับมองเข้าไปภายในเนี่ยจะดูสวยงาม clean ๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ สายไฟเลี้ยงการ์ดจอ adpok ก็ได้ทำการร้อยมารอแล้วนะครับทีนี้เราก็ จะมาติดตั้งการ์ดจอกันเลยนะครับนี่ นะครับเสียบ ดูสลัก ปลดสลักลงไปกดปุ๊บนี่นะปลดสลักแล้วนะ แล้วก็ วาง กดลงไป นี่ครับเรียบร้อยทีนี้เราก็ เอาสายไฟเลี้ยงการ์ดจอมาใส่ ก็คือ8 pin นะครับ แล้วก็เสียบไปเลย8 pin มันดังปุ๊บดังแก๊บ โอเคครับเรียบร้อยอันนี้เราเอา cable tie มารัดให้มันเป็นเส้นเดียวกันแค่นั้นก็เสร็จทีนี้เราก็ ขันน็อตนะครับขันน็อต ด้านหลังการ์ดจอตรงนี้นะดูรูน็อตให้มันตรงกัน ขันเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไง เสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาทำการ ลงเกมนะครับลงเกมแล้วก็จะมา test เกมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูหน้าตาเคส ไอ ทีโซนาแวมไพร์ตัวนี้ด้วยก็จะเป็นเคสยอดนิยมของ adpok เลยนะครับขายดีมากๆนะจะมีให้เลือกสีขาวกับสีดำนะครับด้านหน้าสามารถใส่ชุดน้ำ2ตอนได้กำลังดีเลยนะครับแล้วก็ระบายความร้อนดีโหมดไฟสามารถ sync กันได้ทั้งระบบเลยแถมมีสายไฟ ARGB ให้ sync ที่ตัวเมนบอร์ดอีกด้วยคือเคสตัวนี้คุ้มมากๆเลยนะครับราคาพันต้นๆแถมยัง sync ระบบไฟ RGB ได้ด้วยเอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปกันครับ